แล้ว
เออ
ตั้งแต่ climate ไปจนถึงไอการ state reform เนี่ย
ครับ
เขาเขาแก้กันยังไง แล้วเราก็พอเขาบอกมาเนี่ย
กลั่นกรองมา
ผมก็พอมันมีโอกาสอย่างเช่น ตอนไปเดนมาร์กเขาก็เชิญไปโคเปนเฮเกน Democracy Summit อย่างเงี้ย
โอ้
อ่าเราก็บอกอาจารย์เดชรัตน์บินตามมาก็บอกเฮ้ยอาจารย์อยากไปดูว่าเขาเผาขยะยังไงให้มันปลอดภัย อยากจะไปดูว่าไอ้ไอ้หมู่บ้านสมองเสื่อมเลยเนี่ย Dementia Village เนี่ยเขาดีไซน์ยังไงให้ผู้สูงอายุอยากจะเอากลับมาทำกับลำปางบ้างเพราะว่าลำปางผู้สูงอายุเยอะอะไรพวกนี้
เขาทำไง
ก็เลยถือว่าเป็นหนึ่งปีที่ใช้เวลาได้ค่อนข้างมีประโยชน์ เพราะว่ามันไปหาคำตอบ ให้กับคำถาม
อืม
เหมือนกับว่าตอนที่เราเป็นสสเราอภิปรายบ่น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 แต่ว่ามันหาคำตอบได้ไม่เจอแต่เนี่ยมันได้เห็นกับตาแล้วก็เอากลับมา
อ่า หาคำตอบด้วย
เอากลับมาว่าที่ฟังที่เห็นน่ะตกลงคุณเข้าใจจริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดคุณเข้าใจไม่จริงคุณจะเขียนหนังสือออกมาไม่ได้ แล้วมันต้องเขียนในพื้นที่จำกัดด้วยเดี๋ยวพี่สุวพงศ์มติชนสุดสัปดาห์เขาไม่ให้ผมออกเขาต้องบอกว่าเขียนให้มันกระชับด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบได้คำตอบที่
อ่า อ่า
ตัวเองเป็นสสมาหกเจ็ดปีมันหาคำตอบไม่เจอ
ก็เรียกว่าได้ได้ใช้เวลาดูงานมากกว่าตอนเป็นสสอีกนะก็คือได้ไปเจอปัญหาจริงได้ไปเจอคนจริง
แต่แต่แต่คำว่าคำว่าดูงานมันอาจจะไม่ใช่ไง คือเราไม่ได้เหมือนกับว่าไปดูสนุกสนุกถ่ายรูปโพสต์อวดคนเอิญอะไรเงี้ยแต่ว่าเราทำการบ้านไปก่อน
อ่าอันนี้ไปดูจริง เออ เออ
หาข้อมูลไปก่อน ไปเจอคนที่เขารู้กันจริง ๆ
ครับ
เราสามารถที่จะถามลงลึกกับเขาได้ และได้เห็นภาพว่าอ๋อมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงในแต่ละพื้นที่เลย
อ่า ครับ แล้วก็กรองมาเป็นหนังสือกรองมาเป็นตัวเขียนเพื่อได้ตกผลึกความคิดอีกทีหนึ่ง
แล้วก็กลับมาเป็นหนังสือ ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้นี่ฮะคือที่มาของ
ใช่ ใช่
ของการเป็นหนังสือเล่มนี้ว่าทำไมต้องเป็น The Future of Thailand แต่ผมสนใจประเด็นหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้โดยส่วนใหญ่น่าจะมีความรู้สึกเดียวกันกับผมและมีคำถามเดียวกันกับผมซึ่ง
อืม
ก็ ในโอกาสที่พี่ทิมได้ไปเจอคนมาทั่วโลกเยอะ
ครับ
ผมว่าถ้าก่อนเราจะไป future เราต้องอยู่กับ present ก่อนเราต้องอยู่ปัจจุบันก่อนใช่ไหม
อ๋อครับ อันนั้นก็ almost prime minister ไง
ไม่สิ แต่ปัจจุบันมันมีคำถามหนึ่งเพื่อจะไปคำตอบสู่อนาคตไงว่า
อ่า
ตอนที่ไปอยู่ใน present ท่ามกลางคนน่ะมันมีคนถามพี่ทิมบ้างไหมว่าเฮ้ย ทำไมประชาธิปไตยบ้านอยู่การเมืองบ้านอยู่มันมันมันเป็นอย่างนี้ว่าทำไมอยู่ถึงได้เป็นแค่ the almost prime minister อะไรมันมีคำถามนี้เยอะไหม
นี่นี่ก็เทอมที่สามแล้วเนาะ
เออ
เดี๋ยวผมมาวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ไปบูธคณะก้าวหน้า
อ่า
แล้วก็มารับพี่พิมพ์กลับไปบอสตันแล้วก็กลับมาส่งเขาวันหนึ่งแล้วก็อยู่จนถึงธันวาละคราวนี้ก็จะแบบอยู่อยู่
ออสัน คิวแน่นมาก
อยู่นานแล้วเป็น
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็น semester เป็นเทอมที่สามแล้วที่อยู่ใช่ไหมครับ เทอมแรกที่ไปเนี่ย คนงงมากเลย อธิบายแล้วก็ยังไม่เข้าใจบอกคุณชนะอันดับหนึ่งเหรอ คุณได้สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหรอ
เออ
คุณสามารถที่จะมี coalition ภาษาไทยว่าอะไร คือตั้ง สามร้อยสิบสอง เสียงได้แล้วอ่ะ
คือเป็นเสียงข้างมากแล้วอ่ะอ่า
อ่ามีมี transition team แล้วอะไรแล้ว
ตั้งรัฐบาลได้แล้ว อ่า
อ๋อ แต่สวสวแต่งตั้งมาเหรอ อ๋อ แล้ว ศาลแม้แม้กระทั่งศาลเองสองคนก็แต่งตั้งมาตั้งแต่สมัยทำรัฐประหาร
อ่า
ก็ค่อยๆปอกหัวหอม ฝรั่งเขาก็ค่อยๆถามให้ปอกหัวหอม
อ่า
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ค่อยสนใจมาก
อ่า
เขามาเริ่มสนใจมากเนี่ยเทอมที่แล้ว ที่มีการเลือกตั้งเยอะ ทั้งในอเมริกาเอง ทั้งในยุโรปเอง ทั้งในเอเชียใต้เอง
ครับ
แล้วเห็นเริ่มเห็นชัดว่าโลกเลี้ยวขวาเยอะ
โอเค
โลกเลี้ยวขวาเยอะ ยกเว้นอย่างศรีลังกา ยกเว้นน่าจะมอลโดวามั้งที่แบบยังเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่ายังมีความเป็นเสรีนิยม
ครับ
ชนะ
อืม
แต่ที่เหลือมันกลายมาเลี้ยวขวากันเยอะทั้งสองคน
เจอ เจอไรหมดอ่า
พอมาเทอมที่สองเนี่ยคนเลยเริ่มสนใจ สิ่งที่เป็นไปในการเมืองไทย เริ่มอยากจะรู้ว่ารัฐธรรมนูญเกิดขึ้นมาเท่าไหร่
อ๋อ
อยากจะรู้ว่ามี รัฐประหารมาแล้ว สิบสาม ครั้ง
เออ
มีรัฐธรรมนูญทั้งหมดกี่ฉบับ เขียนโดยคนฉีกกี่ฉบับ เขียนโดยมีประชาชนส่วนร่วมกี่ฉบับ
โอ้ นี่เขาถามละเอียดมากเลยนะ
โดนยุบพรรคมาแล้ว สามสิบ กว่าพรรคผมเป็น นักการเมืองคนที่ สองร้อย กว่า
เออ
แล้วก็ทำไม election ทำไมผลการเลือกตั้ง election outcome กับ election result ไม่จำเป็นต้องทำเขาทำยังไงมันถึงได้เกิดภาพมาเป็นแบบนี้ทำยังไงคนที่ชนะถึงได้ต้องมาอยู่บอสตัน แล้วทำไมนายกที่คนแคนดิเดตชนะคนที่หนึ่งไปก่อน
เออ
คนที่สองก็ไป คนที่สามก็ไป แล้วคนคนที่ คนที่สี่ ถ้าเราพูดกันแบบอย่างนี้ แต่ฝรั่งก็จะเรียกว่าเป็นคนที่ หก เพราะว่าเขารวมคุณสุริยะกับรวมคุณภูมิธรรมไปด้วย
อ๋อ โอเค ครับ
ที่ที่มี
โดนโดนไปอ่ะอ่า
มีมีคะแนน อ่า popular vote หรือว่า party list อยู่สองกว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นนายกได้ภายในสองปี
อ่า อ่าเขาเลยเซอร์ไพรส์
เขาก็เลยบอกทำไมคุณใช้ผู้นำเปลืองจังเลย ใช่ไหมแล้วก็คนที่ได้สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แต่คนที่ได้สองเปอร์เซ็นต์เป็นนายกคนปัจจุบันอยู่อะไรพวกนี้
อ่า
ก็ต้องค่อยๆอธิบายให้ไป แต่ว่าเนื่องจากว่า ตอนนี้ทั่วโลกทุกคนก็มีประสบการณ์คล้ายๆกันอะไรประมาณนี้ก็จะเริ่มรู้สึกได้แม้กระทั่งอย่างประเทศที่เป็นประชาธิปไตยหนักๆอย่างเช่นเกาหลีใต้
ครับ
ธันวาปีที่แล้วก็มีกฎอัยการศึกใช่ไหมครับอินโดนีเซียเมื่อ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เขาก็มีการปฏิรูปไปครั้งหนึ่งมี reformasi มีการกระจายอำนาจมีอะไรหลายๆอย่างแต่สุดท้ายแล้วก็ได้ประธานาธิบดีคนใหม่ที่อาจจะมีอดีตที่เป็นทหารเก่ามีกระบวนการต่างๆที่ทำให้เกิดการประท้วงมากขึ้นก็เหก็เลยเริ่มรู้สึกว่าหลายๆพื้นที่ทั่วโลกเนี่ยประชาธิปไตยมันถดถอยมากขึ้น
ครับ เออ
เขาเลยเริ่มอินกับประเทศไทย
อ๋อ
เขาเลยเริ่มอยากจะสนใจกลไกแล้วแล้วก็เลยมีโอกาสได้คุยกันอย่างเช่นคนที่ได้รางวัล โนเบลล่าสุดที่เป็นฝ่ายค้านของเวเนซุเอลาก็มีหลายคนที่โดนตัดสิทธิ์สิบห้าปี
อ่าเวเนซุเอลา
อยู่ประเทศเขาไม่ได้เขาก็ต้องมาอยู่นั่งข้างๆกันเป็นรองประธานสภาเวเนซุเอลาเหมือนหมออ๋องของเวเนอย่างเงี้ยแหละแล้วมันก็มานั่งอยู่ข้างๆผม
เออ
แล้วก็เลยก็ตอนหลังก็เลยเริ่มมานั่งเปรียบเทียบกันละตกลงกกตของมึงมีกี่คน
<laughs> โอเค
เขาก็ถามผมว่ากกตมีกี่คน
เออ
บอกแต่งตั้งเนี่ยมาทั้งหมดใช่ไหม
เออ
บอกผลเขาบอกคุณรู้ว่าของของเขาอะ
เออ
เลือกตั้งเสร็จปิดหีบสี่โมงครึ่งหกโมงมันประกาศผลเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยยังยังไว
อ่า
เออ
แต่เขาก็บอกว่าประชาชนเวเนซุเอลาก็ช่วยกันเอามือถือไปถ่ายตามกระดานเอามารวมกันใช้ระบบเทคโนโลยีก็เหมือนกับ วี บิส บ้านเราทำปีหกหก
อ่าอ่า ครับ
แล้วก็มารวมกันว่าเขาก็ชนะคราวนี้มันก็เลยมานั่งไล่เปรียบเทียบกันว่าโอเคเกาหลีใต้ก็มี เกาหลีใต้ก็มีศาลรัฐธรรมนูญไทยก็มีศาลรัฐธรรมนูญ
เออ
กกตประเทศไทยก็เปรียบเทียบกับกกตเวเนซุเอลาคราวนี้ทั่วโลกอ่ะมันก็เลยสนใจการเมืองไทยมาก แล้วมันก็เลยอยากจะรู้ว่าประชาธิปไตยถดถอยผ่าน เรื่องราวของพรรคก้าวไกลประชาธิปไตยถดถอยผ่านเรื่องราวของพิธาเนี่ย
เออ
มันเป็นยังไง
ครับ
เพราะว่าคำว่าประชาธิปไตยถดถอยเนี่ยทั่วโลกตอนนี้รู้สึกซึมเหมือนกันหมด
เจอหมด อืม
แต่คราวนี้เขาก็เลยอยากจะรู้ว่า through lens of Thailand through lens of พิธาเนี่ยมันลักษณะเป็นยังไง
ครับ
ซึ่งตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ คนอยากจะฟัง สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมกับพรรคกับประเทศไทยมากหลายพื้นที่อย่างเช่นที่เพิ่งกลับมานี่ก็
ที่เกาหลีใช่ไหม
เกาหลีสิงคโปร์อินโดนีเซีย
ครับ
พฤศจิกาก็จะมี ซูริกเจนีวา เบอร์ลินอัมสเตอร์ดัม
อืม โอ้โหนี่เดินสายเลยเนี่ย
แวนคูเวอร์โตรอนโตมอนทรีออลเข้าบอสตัน
เออ
อะไรเงี้ยก็จะ
ซึ่งก็น่าจะมีคำถามเหล่านี้แหละเวียนอยู่ในนั้นแหละอ๋อ
คนเขาก็เลยแบบว่าสนใจบ้านเราขึ้นมามากพอสมควรเลยกับ
ครับ ครับ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นจากเทอมแรก
พี่ทิม ถามถามตรงๆเลยนะตอนที่นั่งปรับทุกข์กับเพื่อนๆจากหลายๆประเทศเนี่ย พอคุยไปคุยมาเนี่ยคือคนส่วนใหญ่ที่เวลาเราติดตามการเมืองมันเลยรู้สึกว่าโหทำไมชีวิตมันห่อเหี่ยวการเมืองเรามันห่อเหี่ยวอย่างนี้วะพอไปแลกเปลี่ยนกับเขาอะเราห่อเหี่ยวที่สุดไหมหรือหรือคนอื่นเขาห่อเหี่ยวกว่าเรา
อ่า อ่า เขาต้องออกประโยชน์กับเราสิ
<laughs> โอเค
เรานี่มีความหวังก็คือ
อ๋อเรายังพอมีความหวังนะ
เวลาเวลา
อ๋อโอเค
เวลาเขานั่งเรียงกันใช่ไหมครับ
เออ
อันนี้เป็นเขาเรียก Democracy Fellows ก็คือเป็นนักการศึกษาประชาธิปไตยรวมกันหมดมาจากหลายๆพื้นที่บางคนก็นักข่าวก็มีเยอะ
เออ โอเค
นักข่าว Bloomberg นักข่าวต่างๆนานาแล้วก็เรียงแถวกันก็แนะนำตัวอะไรอย่างนี้เขาพอของเราอ่ะมันโดนเหลืออีกเก้าปีไอ้คนนี้แบบตลอดชีวิตบ้างไอ้คนนี้
โอ้ โอ้ ครับ
สิบห้าปีบ้างไอ้คนนี้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งบ้างคนนี้กลับกลับเมียนมาไม่ได้อีกแล้ว
โอ้ โอ้โห
คนนี้เพิ่งหนีออกมาจากบังคลาเทศเมื่อล่าสุดที่ผ่านมาที่เขานั่นมาเนปาลก็เริ่มเห็นใช่ไหม
เออ โอ้
มันก็เลยเริ่มให้เห็นว่าเฮ้ยไอ้กระบวนการที่ทำให้ ประชาธิปไตย เขาเรียกว่าต้องเรียกว่าประชาธิปไตยแบบเสียงข้างน้อยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเสียงข้างน้อย
มันถดถอยแล้วนะ เออ
elite สามารถที่จะคุมประชาธิปไตยแล้วก็อนุญาตให้มีการเลือกตั้งเป็นครั้งเป็นคราวแต่ถ้าเกิดผลการเลือกตั้งออกมาไม่ตรงใจเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้
อ๋อ
แล้วคราวนี้แต่ละประเทศมันก็มีวิธีที่มันแตกต่างกันเยอะของของผมอ่ะคือต้องถือว่า
เบาไปเลย
ถือว่าเบาไปเลยถ้าเทียบกับของคนอื่นนะครับเพราะของคนอื่นที่เขาหนักหนักมากจริงๆ
โอ้โห โอ้